โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยครับผม เข้ามาอยู่กับผมกันอีกครั้งอ่ะ วันนี้ก็จะมาเล่นเกมแนว อาร์ พี จี Maker Horror อะ ซึ่งถือว่าอะไรที่หลอนมากๆฮะ ก็เป็นเกมชื่อว่า Seven West อะไรวะ <laughs> ไม่ ไม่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 อะไรเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวจำบ่ได้ จำบ่ได้ เดี๋ยว เออ Seven Seven อะไร อะไรวะ เออ อ๋อ Seven Mystery เออ โอ้ย ทำไมมัน มันแบบคิดยากคิดเย็นเนาะ ใช่ไหม การแปลภาษานี่ก็ถือว่ามันลำบากพอแล้ว แล้วยังจะมาเล่น horror อีก มันก็ยิ่งน่ากลัวเข้าไปอีก โอ้ ชีวิต ชีวิตนี้ ทุกทน ทรมานเหลือเกิน โอ้ย โอ้ ไป เริ่มเลยดีกว่า อ่ะ นายเคยได้ยินเรื่องเล่าของโรงเรียนทางเหนือหรือเปล่า ที่นั่นมีคำสาป กับเรื่องที่อธิบายไม่ได้เลย เพราะเรื่องนี้ทำให้นักเรียนทั้งหมด ถึงกับต้องกลัว และทุกๆวันเนี่ยก็จะมีศพเพิ่มขึ้นมาโรงเรียนนะครับผม และศพล่าสุดเนี่ย เป็นน้องใหม่ อ่า Chapter one thirty steps มา อะไรอัด That's time อะเร็วเร็ว ได้เวลาแล้วอะโอ้แล้วทำไมมันแหลกขนาดนั้นล่ะ กดชิปได้ไหม โอ้เยี่ยมไปเลย เยี่ยมไปเลยฮะ กดชิปได้ฮะ อ่ะ ไอ้เช่นนี่ใครเหมือนผู้หญิงอะ อ่ะ อ๋อมันชื่อไม้อะ น้องไม้อะ เออ ที่ร้องเพลง Love Sick เปล่า ทวี อ่ะ What look you so long นายไปไหนมาเนี่ยฮะ เออ ฉันทำไมนายถึงมาสายล่ะ รู้ไหมว่ากูรอนาน กูรอ แล้วกู เออ รอนานแค่ไหนแล้ว เออ ผมก็ แบบมั่วถูกๆนะ Sorry I have to get that flashlight เหรอ Flashlight flashlight This this เออ อ๋อ เออ ขอทีฮะ พอดีฉันไปหยิบไฟฉายมา You know working every day at night อ๋อ นายก็รู้ การทำงานในตอนคืนเนี่ย ทุกวันเนี่ย เออ บางทีมันก็ทำให้ฉันรู้สึกเบื่อเหมือนกันนะเว้ย And the look turtle อะไร turtle อะไรเต่าอ่ะ มีข้ออ้าง เต่ามีข้ออ้างเหรอ เร็วเถอะ เออ be quick เร็วเถอะ ตอนเนี้ย เออ เร็วๆเถอะ เออ I want think เออ ฉันไม่อยากจะคิด เออ ที่จะออกมาในเวลานี้ เอ้ย เหมือนคลาสสุดท้าย เออ โอ้ย I'm going without you เออ ฉันจะไปกับนาย แต่ถ้าเกิดว่าไปช้า มันก็ต้องมีใครคนหนึ่งต้องตาย นายรู้ใช่ไหม โอ้ อันนี้ก็จุดจุด จุดเลย จุดเบย เออ เฮ้ย นายหมายถึง อะไร ไอ้ยี่แกน ฉันได้ยินนะเว้ย Next time เออ ที่หลังเนี่ย รอให้ฉันไปก่อนนะ แล้วค่อย อะไร back nothing อะไรต้องมี แล้วค่อยนินทาฉัน เออ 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 นินทา นิน โอเคมา กดชิปได้ด้วย เย็ดเด้ อ่ะ อ๋อ ขอดูไอเทมก่อน ไม่มีอะไรไหม โอ้โห ไอเทม โบเบครับ ไอเทมโบบี ฮะ อ๋อ กูกดไอเทมน้ำแปะอะไร ไปไปไป go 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 อู้ โอ้แมน อะไร อะไรนี้ อะไรนี้ มันเสียงอะไร อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อะไรวะเนี่ย เอ่อ มันน่ากลัว มีบางอย่างในนี้ อะไรอะ อะไรบางอย่างอะ อะ อะไรกดไลค์ก็กดไป อะไรกดไม่ได้ก็ช่างแม่งมัน แหลกๆก็ช่างของกู ใครอยากดูก็ดูนะ โอ้ มี save ด้วย save เลย เย็ดเด้ โอ้เฮียมันมืดไปเฮีย โอ้ โอเค มันต้องกล้า โอ้ my god โอ้ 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 อะไรเนี่ย ไอ้สิบเอประตูล็อกเหรอ โอ้ my god โอ้ โอ้โอ้โอ้เย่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 โอ้ชิโอ้ชิ อะไรอะไรอะไรโอ้โอ้ โอ้ what the แซกโอ้โอ้แมน อะไรวะ หลังจากที่เขาเริ่มเดินนะครับ ไฟในห้องเออก็เริ่มกระพริบกระพริบนะครับผม เขาก็เริ่มเชื่อ เชื่อครึ่งหนึ่งไม่เชื่อครึ่ง อะไรวะ He did know whether the light had daily flashes เอ่อ if he was just อ๋อเขาบอกว่า เออเขาไม่แน่ใจเขาไม่รู้ว่า ไฟที่มันติดดับเนี่ยเออบางทีเนี่ยมันอาจจะ มันไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะว่าบรรยากาศหรือว่าเออ อะไรวะหรือว่าความมืดเออ ความมืดอะ โอเค แปล แปลไม่ค่อยเก่งเอาได้อะไรจุดๆเฮ้ยเยี่ยมก็หันดิ เฮ้ยจะหันอะไรอย่างนั้นเรา เฮ้ยจุดจุดหับพ่อมไงโอ้ โอ้ชิก จุดจุด โอ้ชิก โอ้ โอ้ชิ โอ้ชิก โอ้ สิบปี มันล็อก มันล็อกเกอร์ จะล็อกอะไรนักหนา โอ้ เพลงมันน่ากลัว ล็อกครับ โอเค โอ้ชิก เฮ้ยอะไรวะเนี่ยประตูโอ้เฮ้ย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 ได้สละ เฮ้ยอะไรอะ ขนาดขนาดนั้นไฟฉายก็แบตหมด เวรกรรมเอ้ยไฟฉายแบตหมดอ่ะโอ้โอ้ชีก ไลแอดอะไรเนี่ย เฮ้ยเอาจริงดิหลังจากนั้น เกิดอะไรขึ้นว้าวโอ้ my gosh โอ้ โอ้โอ้ มีเสียงเหมือนแก้วแตก มีเสียงแก้วแตก อาตอสก็เสร็จ เขาคิดว่าเนี่ยจะต้องเป็นการเล่นพิเรนแน่นอนของผู้หญิงคนหนึ่ง นะหรือว่า ไอ้ไมค์เป็นผู้หญิงแน่หรือบางที เหนือวัน วันหนึ่ง อะไรวะ มีคนหนึ่งที่ไม่ใช่ไม้แน่นอนเขาก็ ตัดสินใจที่จะ ไปที่ห้องสิบสี่ เขาก็เลยตัดสินใจไปห้องที่ ที่ห้องที่สิบสี่ว่ามีอะไรใครเล่นพี่เลนบ้าบอคอแตกเปล่ากูกลัวเหมือนกันนะเว้ย นะเสียงก็ดังจังต้องการกุญแจกาย โอเค เชี่ย ทำใจก่อน ขอทำใจสักครู่ อู้ อู้ อู้ไปแล้ว อู้ ผมมองอะไรไม่เห็นเลย อู้ เดินกลับดิ อืม โอ้ ว่าลองกลับไปดูดิไม่ดีอะไรไม่ดี โอ้โอ้ยโอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย โอ้ โอ้แมน อะไรวะ มันเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยมันมืดวะ โอ้ยมั่วแล้ว โอ้ โอ้ชิก โอ้ชิก โอ้ อะไรวะเนี่ยหายากเว้ย โอ้ โอม ขนาด มันน่ากลัวขนาดนั้นนะ โอ้แมน เฮ้ยนี่มันแหลกๆเซฟกัน กลัว นี่ นี่แน่นอน เยี่ยม ได้กุญแจห้องสิบคีย์แล้ว เยี่ยม เยี่ยม ไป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  โอ้ยทำไมต้องทำเสียงนั้นด้วยเล่า โอ้ยตกใจ โอ้ ไปไป โอ้ขอจามไม่มีอะไรเยี่ยม โอ้ my god เฮ้ยมันมืดอะมืดกว่าเดิมอีกไอ้เวน โอ้ โอ้ อันนี้อะไรวะเนี่ย โอเค อ๋อเสียงดับแล้ว แบตเตอรี่ เฮ้ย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 เชี่ยอะไรวะเฮ้ย เออ กดนี่วะ แบตเตอรี่ โอเคได้ละ อืม อ่า เราใช้แบตเตอรี่แล้วตอนนี้ฉันปลอดภัยแล้วเยี่ยม ไอเดนเชวิตอ่าเซฟเซเวตเออพูดผิด ขอโทษอ่ามีจุดจุด เออเดี๋ยวนะ เออ that's the ประตูล็อกเหรอ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ประตูล็อกแล้วใคร ทำให้ตลกวะ โอ้ my ประตูมันล็อกอยู่ เราก็ต้องหากุญแจกันอีกแล้ว เออเราก็ต้องหากุญแจกันอีกแล้วซึ่ง กูกลัว อะไรนี่อะไรอีกเรา อะไร โอ้ย เขาก็เลยหาอะไรหาแต่ความจริงไม่มีใครได้ไม่เรียนหาอะไรเลย เออตอนนี้เขาคิดว่าเออ รู้แล้วว่าเป็นอะไร แต่เขาก็ไม่สามารถเอาชนะความกลัวได้และนี่ก็บอกว่าเออตอนนี้เริ่มสับสนแล้วก็กังวลแล้ว ไม่รู้จะทำหาอะไรต่อไปดี อืมกูก็สมควรแหละ ใครมันจะใครมันจะบ้าไปรู้หรือว่า เออมี ประตูมันไม่ล็อกเองเออมันมันก็สมควรแล้วแหละที่มันไม่เชื่อ ถ้าเป็นกูกูเชื่อแล้วเออเอาเมาส์ เอา moment later ขนาดนั้นหลังจากนั้นเนี่ยเออเขาก็เริ่มจำได้ว่าเขามาที่นี่ทำแปะอะไร นะ เออ The Second of Shattering Crash เป็นเพราะว่า เขามาเพื่อเสียงเสียงแก้วแตกเสียงกระจกแตกนะ เขาก็เลยพุ่งเข้าไปเพื่อไปปิด ปิดและปิดนะปิดแล้ววะ เดี๋ยวขอเดินสำรวจก่อนนะ โอเค เฮ้ย what เออ นี่ไงกระจกแตก What the hin the hin โอ้ กินแล้ว โอ้ my god เมื่อกี้ตาเรียกมา โอ้ ตกใจโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเล่นซูมเหรอ เฮ้ยเฮ้ยมีบางอย่างอยู่หลัง หลังหน้าต่างไอ้เหี้ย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 โอ้แมนโอ้แมน โอ้ชีก โอ้ my god ไอ้สัตว์ I have to find the my เอ้ย to find my ได้ now เอ้ยฉันฉันจะไปหาไม้แล้ว ไอ้นี่คนเล่าก็บอกว่า ฉันไม่รู้เหมือนกันว่า เออเพราะว่าตกใจกลัวมากเลยหรือว่าเพราะเออมีบางสิ่งบางอย่างจริงๆที่เขาอยู่ในในตัวเขาก็เป็นได้นะ แต่ว่าเขาวิ่งเหมือนนรกแตกอะแบบแบบวิ่งนรกแตกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างที่ซีเรียสมากที่สุดเบยอะวิ่งเลยจริงจังเลยแบบเหมือนมีอะไรเกิดขึ้นนะนะครับผมกูก็เลยกูไปแล้วเว้ยดูดิมีอะไรให้กูช่วยมั่งดิไอ้ซีไอ้เสร็จไม่มีอะไรให้กูใช่ไหมกูไปแล้วเว้ยกูกดชิปไปแล้ว What the fuck แดกโอ้ชิกโอ้ชิกโอ้ชิก ว้าวโอ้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  my god โอ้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 แล้วแล้วก็มีเสียงกรีดออกมาโอ้โอ้โอ้ยคนน่ากลัวเหี้ยโอ้เสียงกรีดนี่ทำให้เขาตัวแข็งเย็นทื่อด้วยความกลัวนะแต่ด้วยเหตุผลบางอย่างทำให้เขาเอ่ออะไรวะเนี่ยอีอีโดนาเนสอ๋อให้เขาวิ่งในความกลัวอ๋ออืมหลังจากที่ผมตัดบทไปอะโอ้ยอีเวนต่อเลย You went thought he knew here have overcome it all เออเหมือนว่าเขาจะพยายามชนะจิตวิญญาณของเขานั่นเองอะเออกูก็ต้องชนะให้ได้ใช่ไหมกูต้องชนะให้ได้โอ้โอ้ชีกโอ้ชีกโอ้โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god โอ้ยมีอะโอ้แหลกโอ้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 สัตว์ไอสัตว์ไอสัตว์อะไรวะเนี่ยเกมควอะไรวะเนี่ย Holy shit ขี้ศักดิ์สิทธิ์ตกใจ แล้วนี่อ่ะ เอ้ยมันมาได้ไงเนี่ยทำให้กูตกใจนะเว้ยอีเชี่ย เออมันเป็นธรรมทางอะ เออตอนนี้เนี่ย โรงเรียนโรงเรียน เออโรงเรียนนี้ได้เวลาเออได้เวลาซ่อมแล้ว รีบไปเถอะ โอ้ โอ้สตงสติกูไม่ไหวแล้วสตงสติกูสตงสติกูกูไม่ไหวแล้วไอ้เชี่ยกูเดินตรงไปแล้วโอ้ชิกโอ้ชิกโอ้ชิกโอ้ my god โอ้ my god โอ้แหลกเป็นแหลกไอ้เหี้ยกูไม่รู้แล้วเว้ยโอ้มีโอ้มีกระดาษอะไรกูอ่านก่อนไอ้เวนเอ้ยโอ้โอ้ชิกอะไรที โอ้ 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 กระดาษอะไรวะเนี่ย อะไรวะกระดาษมาอยู่ที่นี่ไงเนี่ยลูกไลท์แอดดับปีเด มันเหมือนเป็นกระดาษ มันเป็นภาษาอังกฤษ ทำไมมันมาอยู่ที่เนี่ย อะไรวะ A B C D E แล้วมันเกี่ยวอะไรกับ อะไรเนี่ยแต่กูไม่รู้กูวิ่งแล้วเว้ย เฮ้ยทำไมมันแหลกแล้วโอ้ยเฟรมตกไอสัตว์กูกลัวนะเนี่ยไอ้เหี้ยโอ้ชิก That's อะไรเนี่ย แสง The Stairway ที่นี่มัน เอ้ย เออฉันจำได้ว่าเมื่อก่อนฉันเคยเล่น เคยเล่นอะไรวะ เคยเล่นที่นี่เออ เขาแล้วก็อ๋อมันเคยจะมาเล่น น้ำขั้นบันไดเมื่อกับเพื่อนเมื่อสมัยเด็กๆเนาะน่าจะอย่างนั้นเนาะ แต่ตอนนี้ไม่อยู่ที่นี่แล้วเนาะไม่อยู่ที่นี่แล้ว เป็นไรอะ อะไร เฮ้ยนะทำไมแล้ว กูต้องเดินอะ หนึ่ง สอง สาม อ๋อเราต้องกดเหรอนึกว่ามันเดินเองอะเนี่ยสี่ ห้า หก เจ็ด แปด กด enter ดีอย่าแหลกไอสัตว์ กูกลัวเนี่ยเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบ สิบสอง สิบสองเว้ยสิบสองเว้ย จุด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 ทำไม สิบสาม โอ้ my god โอ้ โอ้ my god โอ้ย โอเค ต่อครับ แล้วก็ถึงอย่างนั้นเนี่ย เออเรื่องแปลก แล้วก็เรื่องที่อธิบายไม่ได้เนี่ย ก็เกิดขึ้นนะครับ แต่อะไร bad but not the most แต่ก็ไม่สิ่งที่น่ากลัวมากเลยนะ โอ้ย เดี๋ยวขั้นที่สามจะเกิดอันระ ไอ้นี่ก็บอกเป็นเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อก่อน เมื่อเมื่อก่อนพวกเขาไม่ได้ไม่สร้างบันไดขั้นนี้ เมื่อก่อนมีสิบสองเนาะ มันเป็นไปไม่ได้อะเขาแล้วเขาก็ไม่ได้ใส่ใจหาอะไรเลย ไอ้โนตยูเลยเขาก็ไม่สนใจ แล้วเขาไปดูเพื่อนเขาก่อนแต่ว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุด ก็คือหลังจากที่เขาเออเหยียบลงบันไดชั้นที่สามเออ ลงมาแล้วสำเร็จ อือหือ มันเกิดอะไรขึ้นวันเนี้ยโอ้แมน โอ้เออเออเย่เย่เย่โอ้ชีโอ้ชีโอ้ the light the light โอ้ โอ้ ไฟมันติดเองอะเหมือนจะมีปัญหาที่ห้องควบคุมหรือเปล่าเนี่ย ฉันคิดว่าบางทีมันอาจจะเป็นปัญหาที่ห้องควบคุมก็ได้นะ โอ้ยเหี้ยเอ้ย โอ้ย อืม โอเค ฉันว่า ฉันควรจะรีบกลับบ้านได้ดีกว่า เพราะว่ากูก็มันก็ดึกแล้วด้วย ถ้าเป็นกู กูกลับไปแล้วล่ะ ว้าว โอเค ชินาบิดาชิว้าวโอ้โอ้ไอสัตว์ โอ้ไอ้เจ้าขนลุกอ่ะโอ้อันนี้เสียงออกครับผม โอ้ my my god my โอ้ เสียงดัง โอ้ยเอ้ย what the <gasps> อ้าว what the fuck that oh shit อะไร my god พระเจ้า อ่ะ กดอะไรวะ เออเป็นอย่างนั้นได้ไง มันก็บอกว่า ไอ้คนที่เราก็บอกว่า ไม่มีใครรู้ว่าจะจบเป็นเช่นไร ไม่มีใครรู้ว่ากูจะเป็นหาอย่างไร ไอ้เหี้ยกูกลัวไอ้สัตว์ เฮ้ย ไม่มีใครรู้ว่า เราเกิดขึ้น แต่คิดว่า น่าจะตายแล้ว ก็น่าจะตายแล้วอ่ะ โอ้ น่ากลัว เรื่องเล่าของเธอเนี่ยมัน อืม เหมือนกับเรื่องของฉันเลยอ่ะ คือเหมือนเรื่องของฉันเลย แต่ว่ามันเป็นที่โรงเรียน เป็นที่ห้อง music room ห้องดนตรี ฉันก็ไม่แน่ใจนะว่า เรื่องนี้เนี่ยมันเริ่มต้นความเป็นมาเป็นไง เพราะว่าแต่ละคนที่เล่าเนี่ยมันเล่าเรื่องจุดเริ่มต้นเนี่ยไม่เหมือนกันสักคนนะ อ่า ก็ไม่รู้เริ่มต้นมาเป็นไง แต่ว่า The Death การตายของผู้หญิงคนนี้ ทุกคนที่พูดถึงมัน ถึงกับสั่นเลยที่พูดในเรื่องนี้ โอ้ณเวลานั้น เธอกำลังเดินอยู่ในห้องโถงของเรียน ตอนที่สองครับ The Music Room ห้องดนตรี โอ้ชิ อะไรเนี่ย มีต่อไหม โอ้โห What a turtle เอาอีกแล้วเหรอ อ๋อ มากับแล้วเหรอ อ๋อ มันมาต่อนะ เออ ผมเซฟก่อนดีกว่า อ่ะ เซฟ โอเค โอเคครับ ก็ เหมือนจะย้อนมั้ง ตอนนี้เรื่อง โอเคครับ โอ้ ถือว่าเป็นอะไรที่น่ากลัวมากเลยครับคุณผู้ชม นะ ซึ่ง เอากูซะประสาทแดกเลย โอ้ย อ๋อครับ ก็ ในตอนที่สองนี้เราจะรับบทเป็น ไมค์ฮะ ซึ่งเรื่องราวของห้องเนี้ย ห้อง ห้องดนตรีมันจะเป็นยังไงอะ รอติดตามมันได้เลยครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับ ก็กดติดตามแล้วก็กด Subscribe กดไลค์ด้วยนะครับผม ก็เราพบกันใหม่ในเกมนี้ใน part ที่สองกันแน่นอนครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาก่อนแล้วพบกันใหม่ครั้งเกมนั้นต่อไป สวัสดีครับ บ๊ายบาย